น็อตเล่นเกมอยู่ปะ
เล่นเกมอยู่ครับ
นานปะ
ยินดีต้อนรับสู่เข้าสู่เกม Slendrina ในแมปนี้ โอ้โห แล้วเดี๋ยวก็เจอ Slendrina เลย
เลย เล่นไปเลย
อุ้ยกุญแจ เฮ้ยคัมภีร์ ตรงนี้มีถังในถังไม่มีกุญแจเลยปึง เฮ้ยคัมภีร์ปึงพี่เจอคัมภีร์ ปึง
อะไร
ในตู้มีอะไรไหม โอ้ว่างเปล่า ไป ปึงเดี๋ยวเขาไปที่ประตูที่มีเลือดอยู่ มึงไหนวะประตูที่มีเลือดนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ลูกไข่ อ้าวกุญแจอีกแล้วโอ้โห โคตรจะโชคดีเลยวะ ปึงบอกว่าเขาดวงดีมากเลยได้กุญแจมันซ่อนอยู่ตรงนี้ ห้องที่เราเข้าไม่ได้นี่ไง หุย หุยเดินผ่านผีเดินผ่าน
หึ เวลาเดินผ่านนะ
ผี
แล้วก็เล่นเกมผี
ชอบมากเลยคนที่ไม่กลัวอย่างนั้นแหละ
ขี่มาเห็นวิ่งคนแรกเลย
มาเจอคนแรกไงเพิ่งเขากลัวผีที่จน
พาน็อตไปเข้าบ้านผี
เอาเฮ้ยน้องอีกโอ้โห
น็อตไปเปล่า
ฮะ
ไปดูบ้านผีสิงไหม
ปาผีสิงก็ตบหน้าไปดิ
ถามว่าไปไหม
ไม่ไปหรอกคนที่ไม่กลัวผีพ่อหนุ่มก็ไม่เคยกลัวผีพี่ไอโตะเขาไม่เคยกลัวผี
พ่อน็อตกลัวผีใช่ปะ
ไม่ยอมกลัวหรอกเจอผีนี่มาจ้าเอ๋นี่ก็ฆ่าเอามีดมาดิ
วิ่งหนี
นายกลัวผีจริงๆเหรอฮะ
กลัวสิครับคนอะไรไม่กลัวผี
อะไรล่ะ ประตูนี้โอเคประตูนี้โชคดี ประตูนี้มีอะไรอ่ะ
เป็นไง
ปึ้งเราจะไปทางไหนดีอ่ะปึ้ง ไปทางซ้ายหรือทางขวา
รู้เรื่อง
ขวาลายซ้ายดี
เลย
ไปทางเร็วก่อนจะก่อนโผล่มันจะโผล่มา
ไม่รู้
เขาไปทางซ้ายดีกว่า ไอโชคดี
นี่
อะเฮือ เดี๋ยว
โดนอะไรอะ
น็อตเบาๆหน่อย
โดนผีสเลนดิน่าโดนฟันหน้า
อยู่เล่า
จับเจอแน่หันหน้ามาเจอ
อืม
ซึ่งก็เป็นตัวเราวิ่งได้ <laughs> ล็อกอีก โอ้ย อุตส่าห์ ปึ๊บ
ดีแล้วอยู่ห้องคนละฝั่งกันอ่ะ
อืม
อุ้ยมีแต่หัว
น็อต อยากเล่นอยู่ปะ
ฮะ
อยากเล่นอยู่ปะ
เล่นอะไร
เกม
เล่นอยู่อุ้ยจ้ะ
อยากเล่นอยู่ไหม
เล่นอยู่อยากเล่นมาก
อย่าเสียงดังได้ปะ
มาเจอผีไงนะ
ได้ไหม
ใช่ก็ตามใจก็
ได้ก็อย่าเสียงดัง
แล้วก็ทำไมล่ะคนที่มันตกใจไง
อย่าห้าว
เอ้าเฮ้ย โอ้เจ้า โอ้โห โดนหนึ่งรอบสองรอบก็เจ็บ
เรื่องเกมอะไร
ยังไม่รู้ชื่อเกม
ปึง ปึง
นะ
ยังไม่รู้ชื่อเกม
ปึง
อะไรครับ
เอ้า ปึงเมื่อกี้มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ นี่ไงประตูที่เรายังเข้าไม่ได้นี่ไง นี่ไงเจอคัมภีร์ ปึ้งเขาขาดคัมภีร์เหลือแค่เล่มเดียว โอ้โหแป๊บเดียวเจอหน้าเลย สวัสดีครับผมไม่ได้มาทำอะไรครับ
พ่อมาตี
ได้
ถ้าทางออกเราอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเราไม่รู้เลยทางออกอยู่ตรงนี้เปล่า เอานี่มาทางตันเอา ปึ้ง
อะไรครับ
เขาไปทางตันเฉยเลย
เอาถือ เอาเข้ามา เจอ
ทางออกอยู่ตรงนี้เปล่า
นี่มองไว้มันอยู่ตรงนี้ ช่วยมองยุงหน่อย
เอาไปไหนอ่ะ
อ้าว
เมื่อกี้มองอะไรนะ
ไหน
เอาไม้มาเป็นคันครับ
อืม มาช่วยมองจะช็อตมัน
หายแล้วลุกปั๊บเลย ปึ้ง
น็อตมันเลยไอ้น็อตอะ
อะไร
เดี๋ยววางไว้ก่อน เฮ้ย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 จะจับทำไมเรา
พี่อาร์ต เขาขาดคัมภีร์เหลือเล่มเดียวเท่านั้นนะ
วางไว้ก่อนเลย
โอ้ยโอ้ยคุณใจเย็นๆคุณใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกจริต
ถ้ามันมาบินแถวนี้เรามองไม่เห็นเลยเพราะว่าตู้มันสะท้อน
ปึ้งพี่หาประตูไม่เจอเลยอะขาดแค่คัมภีร์อันเดียวเองอะ
ดูดหมดแล้วมั้งไอ้น็อตเลย
อะไรดูดอะไร
ยุงดูดเลือดหมดแล้วมั้ง
ยังปกติอยู่ เนี่ยผมขาดคัมภีร์แค่เล่มเดียวเท่านั้นน่ะ เหลือคัมภีร์เล่มเดียวเท่านั้นน่ะ
ไม่ใช่กึ่งอะ
ว่าน่า จะเสียงดังไป
โอ้โหคัมภีร์ไม่เจอเลยอ่ะเราต้องตามหาคัมภีร์ก่อน
หืม
พี่หาคาพีไม่เจอเลย โอ้ทางตันอีกโอ้ แผนที่ก็ดูไม่ได้
ไม่เกี่ยวอยู่ในบ้าน
ตรงไหน
ไม่เจออะไรไม่รู้ บอกอะไรที่มันเกี่ยว
เรียบร้อยเลยออกไม่ได้อีก
เอ้าต้องหากุญแจ <laughs> ขอกุญแจหน่อยครับมีกุญแจให้ผมมาพอครับ พี่ทำหากุญแจก่อน นี่ไงเจอแล้วโอ้โหโอ้โห แป๊บเดียวก็เจอหน้าเลย ทางเรามาทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า เอาไม่ใช่ที่ไปทางเดิมโอ้โห โง่ตั้งนาน ไหนวะประตูที่เราไปตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า เออ <laughs> ตกใจ
เสร็จแล้วนอนเลยนะห้อยนะ
แป๊บเดียวก็เจอหน้าเลย ทางออกแล้วอยู่ตรงนี้ฮะ
นะห้อยนะห้อยนะห้อยนะ อืม เสร็จแล้วนอนเลยนะ อืม
ปึ้ง ในที่สุดเขาก็ชนะ
เสร็จแล้วนอนเลยนะห้อยนะ
ไปเลยไปเลยมันต้องกลับมา เย้ เย้ ปีศาจปลดปล่อย ปีศาจปลดปล่อย โฆษณาแมว
เออ
เยี่ยม เยี่ยมเลยฮะ แผลอักเสบแมว
อืม
รวมกันไปเป็น แมวที่น่ารักที่สุดโลก แล้วก็จบไปกับเกม Slendrina ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ในคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
นะเกมจบยัง
เกมจบแล้วบ๊ายบาย อีกทีก็มาเล่นอีกนะตอนมืด
วันนี้มาพี่ฟิล์มบอก
แล้วตอนมืดจะไม่กลัวอะไรล่ะ
พี่ฟอร์มพี่ฟิล์ม